Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย เป็นหนี้ก็ดีเหมือนกัน แมกโนเลียไม่ได้สนับสนุนหรือยุยงให้ใครเป็นหนี้นะคะ เพียงแต่ไม่อยากให้ลูกหนี้ทั้งหลายเครียดกับการเป็นหนี้นัก ถ้าเป็นหนี้ในระบบก็อุ่นใจกว่านอกระบบ เพราะเห็นการทวงหนี้นอกระบบแล้วโหดเหลือเกิน บางที่ดอกเบี้ยร้อยละหกสิบ จะเอาที่ไหนไปจ่ายคืน ต่อให้ดีกันแค่ไหน เวลาเจ้าหนี้ทวงในโซเชียล แม้ไม่ระบุชื่อ เจ้าตัวที่เป็นลูกหนี้มาเห็นก็ต้องสะดุ้งกันบ้างแหละ เหน็บบ้าง เสียดสีบ้าง แช่งบ้าง ตอนไปยืมเขาก็สัญญาดิบดีว่าจะคืน ให้เขาโอนภายในหนึ่งนาที พอถึงเวลาคืน เขาต้องทวงเป็นธรรมดา เพราะเงินยืมไม่ใช่เงินบริจาค บางทีเจ้าหนี้ก็เครียดกว่าลูกหนี้นะคะ เจ้าหนี้ที่สนิทกับลูกหนี้ก็ไม่รู้จะทวงยังไง แต่ตะขิดตะขวงใจกันอยู่ลึกๆ ลูกหนี้เกรงใจแต่ไม่มีจ่าย เจ้าหนี้ก็เกรงใจไม่กล้าทวง หากยื้อนานจากเพื่อนสนิทก็จะกลายเป็นไม่สนิท เพราะจะไม่อยากคุยกันอีก แม้ไม่ใช่เรื่องเงินก็ตาม ใครที่ตัดสินใจให้ตัวเองเป็นหนี้ในระบบ ก็ต้องคิดและไตร่ตรองมาแล้วล่ะค่ะ เพราะการตัดสินใจเป็นหนี้ในระบบไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ อย่างแรกคือต้องมีเครดิต โดยเฉพาะจะซื้อบ้านที่ดินรถยนต์ หรือแม้แต่กู้ไปลงทุนทำธุรกิจเล็กใหญ่ ก็ต้องคิดมาแล้วว่าไหว เราเองก็เคยเป็นหนี้ใหญ่ๆอยู่สามครั้ง คอนโดสองครั้งและรถอีกหนึ่งครั้ง ทุกวันนี้ไม่กล้าเป็นหนี้แล้ว ชินกับอาศัยห้องเล็กๆ ขับรถเก่าๆไป ตราบใดที่ยังอยู่ได้และใช้ได้ ในวัยแกร่งไม่อยากมีภาระหนี้สินแล้ว เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตื่นมาใช้หนี้เขาได้หรือเปล่า เกินคาดเดาอะไรได้จริงๆ ความอยากได้อยากมีมันยังไม่หมดไปแล้วค่ะ แต่ขอถูกลอตเตอรี่ก่อน ซึ่งโอกาสน้อยมากที่จะได้มาด้วยวิธีนั้น กิเลสจึงยังคงเป็นกิเลสต่อไป แต่ประเภทกู้ฉุกเฉิน เงินด่วน เพื่อไปโปะหนี้อื่น หรือเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อย่างพวกรูดบัตร หรือใช้บัตรกดเงินสด แบบนี้เหนื่อยหน่อย ดอกแพง เติบโตเร็วจนน่าตกใจ สมควรกลุ้มใจค่ะ เพราะบั่นทอนจิตใจมาก จ่ายขั้นต่ำก็ยังโหดอยู่ดี เผลอๆ ครบปี ดอกเท่ากับต้นเลย จึงควรรีบใช้หนี้ก้อนนี้ให้เร็วที่สุด เรามองว่าคนที่ตัดสินใจเป็นหนี้ถือเป็นความเก่งและใจกล้าระดับหนึ่ง เพราะเป็นการวางแผนชีวิตว่าจะทำอย่างไรให้ใช้หนี้หมดในช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ตกเป็นภาระของคนข้างหลัง และฝึกการเป็นคนมีวินัยในการใช้เงินมากขึ้น อย่างน้อยเขาก็มีความหวังว่าสักวันหนี้จะต้องหมด ช้าหรือเร็วไม่รู้ แต่ก็ต้องหมด ถ้าหากวันนี้ยังมีงานให้ทำ มีกำลังให้ยืน มีใจให้สู้ ก็อย่าเสียใจที่มีหนี้ เคยได้ยินบางคนพูดกับเราว่ามีหนี้ไว้ให้เพื่อตัวเองดิ้นรน นี่ก็เป็นวิธีมองบวกกับการเป็นหนี้นะคะ จะได้ไม่ร้อนใจนัก แม้จะเหลืออีกเป็นแสนเป็นล้าน เพราะบ้านก็ยังได้อยู่ หรือรถก็ยังได้ขับไปทำมาหากิน แต่มีหนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเงินเก็บนะ ต้องแยกกัน มีหนี้ก็มีเงินเก็บได้ แบ่งจ่าย แบ่งออมไว้ ออมน้อยออมมากก็ขอให้ได้ออมนะคะ แมกโนเลียเชื่อว่าในวัยแกร่ง ถ้าใครที่ได้ปลดหนี้เป็นไทยแล้ว จะไม่มีใครอยากกลับมาเป็นหนี้อีกแน่นอนค่ะ